และนี่คือ 10 เพลงฮิตที่ Flex Recommend ค่ะ Wanna Be Yours We Will It Voltier
Just wanna be loved, wanna be seen.
เรียกว่ารักได้ไหม Gemini Fourth
เรียกว่ารักได้ไหมไม่ผิดใช่ไหมใช่ไหม
Time Flies นนทนนท์ featuring Jeff Satur
เริ่มจากตรงนี้จะไม่ปล่อยให้ทุกวินาทีผ่านไป
ยังฟังเพลงเดิมอยู่ไหม Blue พงษ์ธิวัฒน์
อยากรู้ว่าเธอยังฟังเพลงเดิมอยู่ไหม
ยอมอยู่แล้ว Only Monday featuring Pup Potato
ก็คนอย่างเธอก็ไม่ได้สนอยู่แล้วนี่เมื่อคน
What's Going On พีพีกฤษฏ์
How's everything with you, baby, baby?
Magic Car Pixie
ทุกอย่างบนโลกใบนี้ฉันสวยงามไปหมดเลย
สมดุลรัก C featuring Sexky
Just taking roll you me the love you คนน่ารักมาใจร้าย
รักหมื่นครั้ง ริสานาริสา
มันเหมือนเป็นพรจากฟ้าที่ได้เธอมาไว้เคียง
ดาวตกแว่นใหญ่ featuring Z9
อ้อนวอนอธิษฐานกับดาวที่ตกจากฟ้ามาคอยเธอกลับมา
และอย่าลืมมาอัปเดตเพลงฮิตและ Life style ที่คุณชื่นชอบกันได้ที่ Flex 104.5 นะคะ
เธอก็ไม่กลับมาตกหมด